Cak perupui. ลองพูดดู
Cak perupui.
โอเค คำตอบครับ ครับ วันนี้ผมเจอพวกวัยรุ่น วัยรุ่นกำลังจะอาบน้ำ เดี๋ยวผมจะไปแกล้งมันนะครับ ไป ไปแกล้งกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าพวกวัยรุ่น ไป เดี๋ยวเราไปแกล้งมันนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปกันครับ เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน ไอ้พวกนี้มันเล่นจริงเว้ย ผมจะไปแกล้งมันนะครับ แกล้งมันนะครับ นี้ผมจะให้พวกเขาเล่นเกมกันนะครับ พวกวัยรุ่นนะครับ ไม่รู้ว่าพวกเขาจะเล่นได้ไหม พอดีว่าจะทดสอบสมองนะครับ ไป เดี๋ยวมาเล่นกันนะครับ มา อยู่ห่างๆ นะครับ เกมนี้ก็คือว่าพูดต่อๆ กันนะครับ แล้วก็ให้คนแรก คนด้านหน้าสุดนะครับ เฉลยคำตอบ โอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวเราดูนะครับ คำพูดแรกนะครับ เป็นภาษา เอาภาษายาวีเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นภาษาถิ่นที่เขาพูดกันนะ Cak perupui. ลองพูดดู
Cak perupui.
โอเค อ่ะ คำตอบครับ
Abuang buai, buai, buai.
มา คุณเฉลยมา คำตอบคือ จะปรุปุย ก็เป็นภาษาถิ่นเหมือนเดิมนะครับ Ike sepak, buko pak, keno bukak. ลองพูดมา
Ike sepak, buko pak, keno bukak.
อ่ะ โอเค ได้ยัง
ได้แล้ว
อ่ะ คำตอบ
Amau, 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 amau.
มา คำตอบเฉลย
Ike sepak, buko pak, keno bukak.
นี่นะครับ ไม่ใช่ว่า อบอย อบอย อะไรเลย <laughs> หันไปฝั่งนู้น คนสุดท้ายนะ ยายกินลำไย น้ำลายยายไหลย้อย ลองพูดมา
ยายกินลำไย
น้ำลายยาย
น้ำลายยาย
ไหลย้อย
ไหลย้อย
โอเค ค้าง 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 วัวค้าง ค้าง
ค้าง ค้าง วัวค้าง ค้าง
คำตอบมา คำตอบก็คือ
ยายกินลำไย
น้ำลาย
น้ำยายย้อย
คำตอบก็คือ ยายกินลำไย น้ำลายยายไหลย้อยนะครับ สวัสดีครับ FC ครับ ท่านผู้ชม อยู่กับผมครับ ช่อง Sarapat Channel ครับ มีความสามารถกระโดดน้ำไหม
มีครับ
กระโดดได้ท่าไหน
ตีลังกาก็ได้ครับ
ช่อง Sarapat ครับ ครับ เออ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวจะให้เขาตีลังกาให้ดู โอเคไหม
โอเคครับ
ไป เดี๋ยวเรามาลองมาตีลังกาให้ดูไป
Aduh, ni pak kereta.
คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปประกวดซีเกมหรือว่าโอลิมปิกนะครับ ว่ายน้ำ
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ สุดยอดครับ ครับ ครับ ครับ